จัดอบรมการดูแลช่วยเหลือและให้คำปรึกษาแก่นักเรียนที่มีปัญหาเชิงลึก ที่ส่งผลต่อสติปัญญาความฉลาดทางอารมณ์และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน ด้านการสังเกตพฤติกรรมนักเรียนและการให้คำปรึกษาเบื้องต้นจากนักจิตวิทยาโรงเรียน หากนักเรียนจำเป็นต้องได้รับการส่งต่อเพื่อเข้ารับการรักษาอย่างรวดเร็วและปลอดภัย ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่สถานศึกษาคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดเพื่อสร้างการรับรู้ในเรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ความปลอดภัยในสถานศึกษาและภาวะความเครียดในวัยรุ่น ประเด็นที่ 12 การสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนวการชี้แนะ และการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน ขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติดังนี้ ศูนย์แนะแนวประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ตั้งอยู่ที่โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ครูแกนนำของศูนย์แนะแนวประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมดจำนวน 3 คน ได้รับการขยายผลเพื่อเป็นครูแกนนำแนะแนวจำนวน 64 คนคิดเป็นร้อยละ 4.73 จากครูในสังกัดทั้งหมด 1,416 คน การขยายผลแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อสร้างเครือข่ายด้านการแนะแนว สถานศึกษาในสังกัด 32 แห่งแห่งละ 2 คน จำนวน 64 คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชรส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัดดำเนินกิจกรรมโฮมรูมเกี่ยวกับสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับสถานการณ์เหตุการณ์ปัจจุบัน ส่งเสริมให้นักเรียนค้นพบตนเองสร้างทักษะชีวิตป้องกันปัญหาสุขภาพจิตและจัดการอย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีและดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขทั้งด้านการเรียนอารมณ์สังคมและสุขภาวะให้ดีขึ้นโดยครูที่ปรึกษา จัดกิจกรรมโฮมรูมทุกระดับชั้นในช่วง 10-15 นาทีแรกก่อนเข้าเรียนโดยจัดกิจกรรมให้มีความหลากหลายไม่เพียงแค่ในลักษณะการพูดคุยโต้ตอบกันของครูและนักเรียนยังสามารถจัดในลักษณะเกมการทำกิจกรรมอื่นๆ เพื่อทำแบบทดสอบภาวะซึมเศร้าในเด็กวัยรุ่นได้อีกด้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชรดำเนินการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูแนะแนวโคชชิงเป้าหมายชีวิตตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ภายใต้โครงการยกระดับการขับเคลื่อนระบบงานแนะแนวในสถานศึกษาเพื่อสร้างเครือข่ายด้านการแนะแนวส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนทุกระดับมีสมรรถนะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เต็มตามศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคลเหมาะสมตามช่วงวัยนำไปสู่การมีอาชีพ มีงานทำเพื่อให้เกิดการพัฒนาครูแนะแนวแกนนำให้มีความรู้ความเข้าใจการแนะแนว 3 ขอบข่ายทั้งด้านการศึกษาด้านอาชีพด้านส่วนตัวและสังคม